การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เราเคยสงสัยไหมว่า ร่างกายของเราเติบโตได้อย่างไร หรือแม้กระทั่งการงอกใหม่หรือยาวขึ้นของหางจิ้งจก คำตอบก็คือ สิ่งมีชีวิตมีกระบวนการที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์นั่นเอง การเจริญเติบโตของร่างกายจะมีการแบ่งเซลล์ในรูปแบบของไมโทซิส ซึ่งเกิดขึ้นภายในร่างกายอยู่ตลอดเวลา เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์และทดแทนเซลล์ที่ตายไป ไม่ว่าจะเป็นในคน สัตว์ หรือแม้แต่ในพืชก็ตาม โดยการแบ่งเซลล์ร่างกายแบบไมโทซิสจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะหลักๆ ได้แก่ ระยะอินเตอร์เฟส ระยะเอ็มเฟส หรือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ระยะการแบ่งไซโทพลาซึม หรือไซโทไคเนซิส โดยทั้ง 3 ระยะนี้อาจเรียกว่า วัฏจักรเซลล์ หรือ cell cycle ระยะอินเตอร์เฟส เป็นระยะเตรียมพร้อมก่อนการแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึม สามารถแบ่งออกได้อีก 3 ระยะ ได้แก่ ระยะก่อนสร้าง DNA หรือระยะ G1 เซลล์เริ่มสังเคราะห์สารต่างๆ เพื่อจำลอง DNA ขึ้นเป็นเส้นใยโครมาติน และเริ่มมีการจำลองเซนทริโอลเกิดขึ้น ระยะสร้าง DNA หรือระยะ S เส้นใยโครมาตินจะเริ่มจำลองตัวเป็นโครโมโซม ระยะหลังสร้าง DNA หรือระยะ G2 เซนทริโอลเริ่มจำลองตัวเองอย่างสมบูรณ์เพื่อเตรียมพร้อมการแบ่งเซลล์ ระยะ M phase หรือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เป็นระยะของการแบ่งนิวเคลียส สามารถแบ่งออกเป็น 4 ระยะ ได้แก่ ระยะโพรเฟส เซนทริโอลจะสร้างเส้นใยสปินเดิลยึดติดกับเซนโทรโซม เคลื่อนที่ไปอยู่คนละด้านตามความยาวของนิวเคลียส ระยะเมทาเฟส เยื่อหุ้มนิวเคลียสจะสลายตัว โครโมโซมจะเรียงตัวอยู่กลางเซลล์ ซึ่งเกิดจากการถูกเส้นใยสปินเดิลยึดติดที่บริเวณเซนโทรโซมของโครโมโซม ระยะแอนาเฟส เกิดการแยกกันของโครโมโซมเป็นโครมาทิดในทิศทางตรงกันข้าม ระยะเทโลเฟส เส้นใยสปินเดิลสลายตัวไป เริ่มการสังเคราะห์เยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัส โครมาทิดจะคลายตัวและยืดออกเป็นเส้นใยโครมาตินอีกครั้ง และได้เซลล์ลูกหลังจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนี้ ระยะการแบ่งไซโทพลาซึม หรือไซโทไคเนซิส เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการแบ่งเซลล์ จึงเกิดเป็นเซลล์ลูก หรือเซลล์ใหม่สองเซลล์ จากการแบ่งไซโทพลาซึม